สิทธิราชการก็ยังคงต้องควักเงินในกระเป๋าตัวเองออกมาจ่ายอยู่ดี ค่าห้องจะเบิกได้แค่วันละไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลูกค้าบางคนก็บ่นว่าโหคิวนานมากทำราชการดีมากเลย เบิกค่ารักษาได้ทั้งหมด ณ ปัจจุบันมันไม่ได้ work แบบนั้นแล้ว สิทธิราชการจะสามารถเบิกยาได้เฉพาะเป็นยาในไทยเท่านั้น ยานอกเบิกไม่ได้ พวกยาที่แบบโรงพยาบาลเอกชนจ่ายแพงๆ แล้ววิกินยานอกแป๊บเดียวแล้วหายอะไรเงี้ย คือจะใช้กับระบบราชการไม่ได้ เขาก็จะจ่ายยาที่ผลิตในไทยเท่านั้น เพราะว่าต้นทุนของยามันถูกกว่า แล้วก็ในส่วนของค่าห้องจะเบิกได้แค่วันละไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท น้อยมากๆ ถ้าเทียบกับสมัยนี้ ราชการจะสามารถใช้ได้ในโรงพยาบาลรัฐบาลเท่านั้น ทีเนี้ยในส่วนของโรงพยาบาลรัฐบาล ลูกค้าบางคนก็บ่นว่าหูคิวนานมาก ต้องไปตั้งแต่เช้าเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าไม่อยากรอคิวก็ต้องไปเข้าระบบแบบพวกพรีเมียม พวกนอกเวลาตรงนั้นน่ะก็จะเบิกค่าใช้จ่ายไม่ได้ทั้งหมดนะคะ สิทธิราชการเบิกได้แค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นคนที่ใช้สิทธิราชการก็ยังคงต้องควักเงินในกระเป๋าตัวเองออกมาจ่ายอยู่ดี เพื่อที่จะให้ได้รับการรักษาที่รวดเร็วขึ้น ไม่ต้องรอคิว แล้วก็ได้รับการรักษาที่ดีนั่นเอง จริงๆแล้วคนที่มีสิทธิราชการไม่จำเป็นต้องทำค่ารักษาวงเงินสูงขนาดนั้นก็ได้ อาจจะไปซับในส่วนของที่เราขาดหายไปนั่นก็คือค่าห้องนั่นเอง แล้วก็พวกค่ายาอะไรแบบนี้ก็ยังแนะนำนะคะ ทุกคนที่ใช้สิทธิราชการลองพิจารณาทำประกันสุขภาพส่วนตัว เพราะว่าระบบราชการเนี่ยเราไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน ถ้าเทียบกับในอดีตก็ลองไปเช็คสิทธิ์กันดู แล้วก็รีบทำประกันสุขภาพติดตัวกันเอาไว้นะคะ